ใช้ขุดเหมือนกัน และอันนี้ล่ะเด็กๆรู้จักไหมคะ
ต้นไม้
บัวนี่ไว้สำหรับรดต้นไม้ อันนี้เด็กๆรู้จักไหมเนี่ย
อันที่สวัสดี
ที่ขุดดินเก่งมาก
โอ้เก่งมากใครตอบเมื่อกี้ลูกเก่งมากเลย
อุปกรณ์ปลูกของเรามีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรคะ
ตอบได้นะครับ โอ้
เก่งมาก
น้องพีก็เก่งมากเลย
นี่ล่ะเด็กๆรู้จักไหมนี่เขาเรียกอะไรคะนี่
ออกจากเป็นมูลสัตว์นะลูกเขาเรียกอะไร
เรียกอะไร อันนี้บ้านแถวก่อนจะเข้าบ้านโคกสำราญก็มีคอกวัวเขาเรียกว่าขี้
ขี้วัวลูกขี้วัว
แล้วอันนี้ล่ะเด็กๆอะไรคะนี่ อะไรคะ ใบไม้เอามาไว้ผสมกับดินปลูกต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้ของเรามันเจริญเติบโตมันได้เป็นปุ๋ยมันได้สวยงามใช่ไหมคะ มานี่พี่คัทมานี่ คัทมานี่ครับ
เอาเสียมนี่ด้วยลูกอ่ะจะขุดไหม
เดี๋ยวอันนี้เอาเป็นหนึ่งก็ได้ที่เขาตัดต่อ
อัดแล้วอัดแล้วอัดวิดีโอแล้วกำลังอัดอยู่เลยเนี่ย
ใส่ไว้ใส่ไว้ น้ำอิงน้ำอิงมานี่ลูกมาเท เดี๋ยวกลัวเอาวางไว้ก่อนลูกนะ
จะใส่พิงเอาก็ได้
เอามาน้ำอิงมาช่วยกันยกดิน เดี๋ยว เทพร้อมกันก็ได้
เทพร้อมกันเลยเก่งมากเลยค่ะ นักเรียนเก่งมากเลยโอ้ เดี๋ยวให้ครูพาใช้ อะไรพวกผสมนะน้องพัดกำลังจะทำแล้ว
ทำแล้วเอาผสม
ผสมกันแล้วลูกผสมกัน
ทิ่ม
น้องพีก็เก่งน้องพีเก่ง ผสมกันนะคะเห็นไหม
มาทำลูกเปลี่ยนกันทำ
เปลี่ยนกันทำได้นะคะ โอ้น้องพัด
ดูนะคะ
คุณลงไปเลยลูก
พรวนดิน
ระวังด้วยระวังนะ
พี่เก่งมากเปลี่ยนเพื่อนคนอื่นด้วยลูก พี่เปลี่ยนให้โปรทำลูกให้พี่เรียนทำลูกให้โปรทำ
ให้ปวดทำนะเปลี่ยนกันให้ ได้ทำทุกคนลูก
ให้ทำทุกคน พี่พัด
เอาอันนี้ใส่
พี่พัดทำแล้วให้พี่เรียนทำบ้าง
หัวเต็ม
พี่พัดอยากทำเหรอลูก
พี่พัดจะทำเดี๋ยวให้
โอ้เดี๋ยวให้พี่ดินจับนิดนึงแป๊บนึง
ด้วย พี่ดินมา มาน้ำขิงมาก่อนลูกพี่เตรียมน้ำขิงมา ขิงทำลูกทำ
ใช้รูปหน้านั่นนะใช้วูด
ผสมดิน น้ำขิงมาผสมขิงมาผสม ถ้าเราใส่อะไรลงไปเมื่อกี้เนี่ยเรียกว่าใส่อะไรอีกลูก ใส่ใบไม้เก่งมากเลยแล้วก็ใส่อะไรอีก
ดินปลูกต้นไม้
โอ้ดินปลูกต้นไม้เก่งมากเลย
นี่แกะได้แล้ว
โอเคทีนี้ใครจะเป็นคนวางทีนี้ จับลูกจับช่วยกันปลูก วางลงหลุมเลย อันนี้เป็นจับลูก เอากบเอาเกียร์ดินใส่เกียร์ดินใส่ เก่งมาก
พี่ดีช่วย
ช่วยกันลูก เก่งมากเลยขอด้วย เก่งมากเก่ง มาก เรียน
ตัวร้อนนะตัวร้อน
อ่ะปวดอ่ะ ช่วยกันจับด้วยกันก็ได้ เออรถลูกรถเรียนมานะไป โอ้ต้นไม้ก็จะสวยงามไหมคะนี่อาหารของต้นไม้ก็จะมีปุ๋ย มีปุ๋ยคอกมีขี้วัวนี่มีใบไม้เห็นไหมคะแล้วก็มีอะไรนี่กำลังรดอยู่นี่อะไรคะ เขาเรียกอะไร ฮะ กำลังรดอยู่นี่เรียกอะไรนี่รดอะไร เออรดน้ำนี่อาหารของพืชก็จะมีน้ำด้วยเห็นไหมคะ